สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาแนะนำวิธีหมักผมนะคะ ด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งทุกๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะว่าว่านหางจระเข้สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเส้นผมของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของว่านหางจระเข้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ว่านหางจระเข้มีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงเส้นผม และแก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเส้นผมของเราค่ะ จากการศึกษาพบว่าว่านหางจระเข้มีโปรติโอไลติก เอนไซม์ที่ขจัดผิวหนังที่ตายแล้ว จากหนังศีรษะ ซึ่งจะช่วยลดอาการคันศีรษะ รังแค และลดผมหลุดร่วง ว่านหางจระเข้ยังอุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุกว่า ยี่สิบ ชนิดค่ะ อาทิเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง วิตามิน ซี และวิตามิน อี ค่ะ ซึ่งช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น นอกจากนี้ยังมีความเป็นด่างที่ช่วยปรับสมดุลให้กับหนังศีรษะของเราค่ะ จึงมีส่วนช่วยทำให้ผมใหม่งอกขึ้น ในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้มีการใช้วุ้นจากว่านหางจระเข้ร่วมกับเนื้อในของเม็ดสะบ้าในการรักษาผมร่วง หรือหนังศีรษะล้านด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการใช้ว่านหางจระเข้กับเส้นผมเราทำอย่างไรได้บ้างค่ะ สูตรรักษาผมเสียและผมแห้งแตกปลายนะคะ บางคนนี่แห้งจนกรอบเลยค่ะ ผู้หญิงผมยาวที่มีสีน้ำตาล ด้านหนึ่งอาจจะผมยุ่งนะคะ ด้านหนึ่งผมอาจจะสุขภาพดี ว่านหางจระเข้ช่วยลดปัญหาผมแห้งเสียได้ด้วยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้วุ้นว่านหางจระเข้นะคะ บำรุงผมที่เสียได้ แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ จะทำให้หนังศีรษะและก็รากผมของเราแข็งแรง ป้องกันผมแตกปลายได้ดีค่ะ แล้วก็ช่วยขจัดปัญหาไขมันที่หนังศีรษะ ของเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งว่านหางจระเข้หมักผมสูตรนี้นะคะ ที่ฟ้าจะแนะนำทำได้โดยเอาแต่เนื้อวุ้นข้างในค่ะ ที่เป็นสีขาวๆของว่านหางจระเข้นะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ แล้วเอามาทาที่บริเวณเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราค่ะ โดยจะหมักแบบธรรมดามากๆเลยนะคะ หรืออาจจะใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น บิดให้หมาดค่ะ แล้วก็มาพันรอบศีรษะของเราก็ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นค่ะ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็สระล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทำแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใช้ว่านหางจระเข้ในการดูแลรักษาบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะแล้วนะคะ หลังจากที่หมักแล้ว ฟ้าแนะนำนะคะว่าให้ใช้แชมพูสมุนไพรไทย โฟร์ แอล ค่ะ สระล้างตามหลังได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการบำรุงรักษาเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะเพื่อนๆ อาจจะได้ผลนะคะ ไม่อาจนะคะเพื่อนๆ มีลูกค้าฟ้าบางคนที่ทำวิธีนี้แล้วได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ควบคู่กับการใช้แชมพูสมุนไพรไทย โฟร์ วาย แอล นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฟ้าลาไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ